สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดคุยเรื่องปัญหาของ ปืน GLOCK 18 กันนะครับ ตัวนี้เป็น ปืน GLOCK 18 Gen 4 Full Auto นะครับ ปัญหา ที่ผมเจอเลยนะครับ เป็นปัญหาเกี่ยวกับตัวปืนนะครับหนึ่งก็คือ ตัวปรับโหมดนะครับ จะค่อนข้างที่จะปรับยากนะครับ ปัญหาแรกนะครับ แต่ตัวนี้ผมก็แก้แล้ว ด้วยการถอดออกมาแล้วก็ขัดที่หมุดแล้วก็ โยกมันเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ จนมันสามารถปรับได้ ตอนที่ซื้อมาตอนแรกเลยนะครับ ปรับนิ้วเดียวอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องแบบจับอย่างนี้แล้วก็บิดยากมาก ตอนนี้คือ ยังสามารถที่จะ ปรับนิ้วเดียวได้นะครับ semi แล้วก็ auto แต่ถ้า ใช้ไปเยอะๆก็อาจจะ หลวมได้นะครับ เพราะว่า ตัวสไลด์ก็เป็นโลหะ แล้วก็ตัวปรับกับสลักหมุดด้านในก็เป็นโลหะเหมือนกัน มันก็ต้องสึกหรอนะครับ ตัวนี้ อันนี้คือปรับได้นะ ปรับได้ด้วยมือเดียวนะครับนี่ semi แล้วก็ auto นะครับ อันนี้เป็นปัญหาของตัวปืนที่ผมเจอนะครับ แล้วก็ ปัญหาที่2นะครับ เป็นปัญหาที่ มันไม่ได้เกิดขึ้นเองนะครับ ปัญหาตัวนี้เป็นปัญหาที่ผม ไปขัดโครงสูบมันนะครับ เลยเกิดปัญหา แต่ถ้าเกิดว่า ไม่ขัดนะครับ ก็อาจจะเกิดขึ้นเองได้ ในกรณีที่โครงสูบ กับเซียสึกนะครับ เริ่มต้นเลยก็คือ ผมเล่นไปสักพักนะครับ ท่อนอกตรงนี้ มันถลอก ผมก็เลยเอาท่อนอกตัวนี้ ไปขัดด้วยเครื่องปัดนะครับ เครื่องปัด ไม่ได้ขัดเงานะครับ เป็นเครื่องปัด ผมเอาท่อตัวนี้ไป ขัดที่เครื่องปัด ก็ไม่ได้เงามากนะครับ นี่นะครับเป็นท่อนอกที่ผมนำไปปัด นี่ไปเล่นไปสักพักก็ เกิดการถลอกก็ไม่ซีเรียสนะครับ ก็ปัดให้สีดำที่มันถลอกบริเวณนี้ ออกไปนะครับ แล้วก็มันก็จะมีรอยถลอกช่วงนี้ ครับด้านบนเล็กน้อยนะครับ ผมก็เลย ปัดแล้วก็ปัดเสร็จยังไม่เงาแบบนี้นะครับ จะเห็นเนื้อโลหะแบบหยาบอยู่ ผมก็ใช้กระดาษทรายนะครับ เบอร์ 1,200 1,500 แล้วก็เบอร์ 2,000 นะครับ หมุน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 แล้วก็ลูบ ก็โอเคครับ รับได้แบบนี้ เพราะว่าผมหาตัวท่อนอกอะไรแต่งที่เป็นสแตนเลสไม่ได้นะครับ ก็ขัดแบบนี้เอา เสร็จคราวนี้ผมก็มาสังเกตดูโครงสูบตัวนี้ โครงสูบตัวนี้มันเป็นสีดำ เป็นสีดำแบบนี้นะครับ ผมก็เลยเอาโครงสูบตัวนี้ไปปัด พอปัดเสร็จก็จะเห็นเนื้อโลหะอย่างที่ผมบอกนะครับเห็นเนื้อโลหะก็คือ โลหะตัวนี้มันไม่ได้กลึงมานะครับมันจะน่าจะเป็นแบบ ปั๊มเข้ารูปมาหรือว่าหล่อมาแบบไหนนะครับผมไม่แน่ใจอันนี้พอผมปัดสีออกอ่ะมันจะเห็น เนื้อโลหะเลยว่า เนี่ยนะครับถ้าดูในพระใน ถ้าดูในรูปจริงก็จะเห็นชัดนะครับว่าเนื้อมันเป็นตามดนะครับพอขัดสีออกก็จะเห็น เป็นหลุมนะครับเป็นหลุมเป็นจุดเล็กๆผมก็เลยใช้กระดาษทรายนะครับขัดจนมันหลุมจนตามดหายเลยครับจนเรียบสวยเลย พอขัดเรียบสวยเสร็จเกิดอะไรขึ้นครับผมเอาไปใส่ พอไปใส่เสร็จปืนยิงไม่ได้นะครับ ปืนยิงไม่ได้ ยิงได้บ้างยิงไม่ได้บ้างนะครับอันนี้คือยิงได้ ผมก็ศึกษา หาดูนะครับว่ามันเป็นอะไรก็ไปหาใน YouTube Google ก็ไม่มีหาไม่เจอ ผมก็กะว่าจะสั่งชุดลั่นไกมาเปลี่ยนใหม่ แต่ว่าปืนมันยิงได้ปกติก่อนหน้านั้นครับผมก็มาดู เรื่อยๆ ผมก็มาดูตัวเนี้ย ว่ามันทำงานยังไงครับมันรับกับอะไร แต่ตัวนี้ยังไม่มีนะครับดูตรงนี้ ดูมันทำงานอะไรคราวนี้ผมก็มาสังเกตเห็น ตัวเซียตัวนี้นะครับ เซียตัวนี้ มีเฉพาะน่าจะมีเฉพาะในปืนที่เป็นออโต้นะครับ คราวนี้เซียตัวเนี้ย มันงัดตัวนี้อยู่ มันงัดตัว นี้อยู่นะครับตัวนี้ผมไม่รู้ว่าเรียกอะไรตัวนี้มันงัดตัวนี้อยู่ พอจังหวะที่เราเหนี่ยวไกนะครับ มันว่าวแบบนี้เลยครับเหนี่ยวไกไม่ได้ ผมก็เลยไปลองกดลงดูเพราะว่าผมเห็นรอยมันถลอกตรงนี้ ผมก็เลยกดลง ปึ๊บ มันเหนี่ยวไกได้ ผมก็ง้างมาใหม่ครับง้างมา สังเกตเซียนะครับเซียมันจะล็อก พอเซียมันล็อกเสร็จเหนี่ยวไกไม่ได้ เหนี่ยวไกไม่ได้ผมก็เลยกดเซียตัวนี้ลง พอกดเซียลงเสร็จ เหนี่ยวไกได้ ผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยตอนแรกนะครับผมก็ถอดเซียตัวนี้ออก ถอดเซียตัวนี้ออกก็ยิงได้แบบ semi นะครับยิง auto ไม่ได้ก็คือเล่นได้ปกติยิงเป็น semi แต่ตอนนี้ก็เริ่มใกล้สึกแล้วครับนี่รอย ใกล้สึกแล้ว ผมก็เลยสั่งเซียมานะครับสั่งเซียมานี่หนึ่งตัว สั่งเซียมาแล้วก็สั่งโครงสูบมา หนึ่งตัว แต่ยังไม่ได้เปลี่ยน นะครับ ผมก็มาดูว่ามันทำงานยังไง ก็จะเห็นเลยว่า โครงสูบทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ ก็จะมี ประมาณ 3-4 จุดนะครับ จุดแรกก็คือตัวนี้นะครับลด เป็นตัวลด hammer ลงนะครับ ก็ เลื่อนตรงนี้ ตัวที่2ก็จะเป็นแบริ่ง ลูกปืนก็จะเลื่อนกับตัวโครงสูบตรงนี้ แล้วก็ตัวที่3เป็นเซียตัวนี้นะครับ จะ เซียตัวนี้ก็จะเลื่อน รับกับตัวนี้แล้วก็ไปต่อที่ตัวท้ายก็คือ เป็นตัวปรับออโต้นะครับนี่ ต่อจากโครงสูบ แล้วก็อันสุดท้ายนี่ก็จะเป็น ตัวไกปืนตัวนี้นะครับนี่ จะรับกับด้านข้าง นี่นะครับก็จะเห็นเป็นประมาณนี้ นี่ก็จะไปกดไกไว้ นี่ครับตรงนี้ลูกปืนก็จะรับกับตัวลูกปืน คราวนี้ เมื่อเซียผมมันไม่กดไปหน้าให้จังหวะที่สไลด์มันเลื่อนกลับไปข้างหน้าที่เดิมนะครับ มันไม่กดตรงนี้ให้เนื่องจากว่าผมไปขัดตรงนี้สึกพอขัดสึกเสร็จแล้วเวลาใส่เข้าไปมันทำให้โครงสูบมันลอยขึ้น พอโครงสูบมันลอยเสร็จ โครงสูบมันไม่ไปกดตัวเซียนะครับ เนี่ยมันไม่ไปกดตัวเซียมันทำให้ปืนยิงไม่ได้ ผมก็เลย ไปหา แผ่น เป็นแผ่นท่อร่วมไอเสียรถนะครับเป็นแผ่นท่อร่วมไอเสียประเก็นท่อร่วมไอเสียแบบ เป็นเหล็กนะครับตัวนี้ไม่ได้เป็นสแตนเลสหรืออะไรนะครับเป็นเหล็ก ก็ถ้าเกิดว่าโดนน้ำก็อาจจะขึ้นสนิมได้เหมือนกันตัวนี้เป็นแผ่นเหล็ก เป็นแผ่นเหล็กบางๆประมาณเกือบเท่าสังกะสีครับ บางๆแบบนี้ครับเหมือนกล่อง ตอนนี้ถ้าตอนนี้ก็อาจจะใช้ได้เหมือนกัน เนี่ยเป็นแผ่นบางๆ ผมก็เลยตัด เป็นสี่เหลี่ยมเท่ากับตัวโครงสูบตัวนี้ ตัดเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเท่ากับตัวโครงสูบตัวนี้นะครับ ตัดปุ๊บแล้วก็ใส่ไปในสไลด์มันจะเป็นร่องวางได้พอดีเลย ใส่เข้าไปในสไลด์แล้วก็วางโครงสูบเข้าไป ปุ๊บแล้วก็ เทสทดสอบนะครับก็ ใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ไปสักพักหนึ่งถ้าเกิดว่าตัว โครงสูบตัวนี้เริ่มสึกก็อาจจะต้องเปลี่ยนผมก็สั่ง โครงสูบมาไว้รอแล้ว ก็เซีย ตัวนี้ก็อาจจะเริ่มสึก ใช้ไปสักพักสึกเหมือนกัน แต่ถ้าสึกแล้วถ้าเกิดว่าไม่อยากเปลี่ยนโครงสูบ ก็ยังเล่นต่อได้นะครับคือถอดเซียตัวนี้ออก ถอดเสียตัวนี้ออกก็เล่นต่อได้ แต่ว่ายิงออโต้ไม่ได้ ยิงแต่ semi นะครับ ตัวนี้ก็จะมีบ่านะครับ ใส่กลับไปที่เดิม ตอนแรกคือเหนี่ยวไกไม่ได้เลยครับ เหนี่ยวแล้วก็หาย เหนี่ยวแล้วก็หาย แล้วขึ้นสไลด์ใหม่ ขึ้นสไลด์ใหม่แล้วเคาะเคาะเคาะ บางทีก็เหนี่ยวได้ ตอนนี้ก็คือหายเป็นปกติ ก็ใช้ด้วยวิธีการหนุนแผ่นประเก็น แผ่นประเก็นท่อรั่วไม่เสีย มันจะมีอยู่ 3-4 แผ่น ผมก็ฉีกเอามาแผ่นหนึ่งแผ่นบาง แล้วก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ วางหนุนโครงสูบไว้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคลิปหน้านะครับ มีโอกาสที่จะถอดตัวสไลด์ก็อาจจะถอดให้ดูแผ่นสังกะสีข้างใน แผ่นประเก็นข้างในนะครับ ไม่ใช่แผ่นสังกะสี แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีคลิปเปลี่ยนตัว body ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น body Gen 4 นะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นตัว body full marking แล้วก็สไลด์ อันนี้สไลด์ยังไม่แน่ใจว่าจะเอาไปรมดำกลับคืน หรือว่าจะขัดอีกรอบหนึ่งให้มันเป็นสีเงิน แต่ว่าผมกลัวว่าขัดแล้วมันจะเห็นเนื้อโลหะ พอเห็นเนื้อโลหะปุ๊บก็คือมันจะเห็นว่าเป็นโลหะเนาะ ไม่เรียบ เพราะมันไม่ใช่เหล็ก ถ้าเนื้อเหล็กมันจะเนียนกว่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ